สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาช่วยกันจัดเตรียมทำความสะอาด รองานกฐินในหมู่บ้านเนาะค่ะ แต่งานกฐินก็จะจัดขึ้นวันที่ 7 แล้วก็วันที่ 8 เนาะค่ะ นี่ก็ปัดกวาดเช็ดถูเนาะค่ะ เป็นแม่ออก แม่ออกหรือญาติโยมเนาะค่ะ ทางแถวบ้านเขาเรียกแม่ออกเนาะ ญาติโยมก็มาช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดศาลาเนาะค่ะ เตรียมงานกฐินเรา อันนี้ก็ตัดหญ้าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นญาติโยมมีจิตศรัทธา มาช่วยกันทำความสะอาดเนาะค่ะ เตรียมงานกฐินปี 67 งานกฐินก็จะเริ่มวันที่ 6 โอ้ ขออภัยค่ะ วันที่ 7 <laughs> วันที่ 7 ที่ 8 ค่ะ หน้าตาอิ่มบุญ สะสวยกันทั่วหน้าเนาะค่ะเนาะ
วัดอยู่งานกฐินจ้า ทำความสะอาดวัดงานกฐิน
เอาไปเทไหนคะนี่ เป็นตะไกลแท้
ได้แค่นี้ก็ดีแหละตา
เร็วรถเดินมันออกหมดเลย รถเหยียบมันออกหมด อันนี้นี่ ลง
ฮะ จ้ะ
ทำไมไม่กินกัน ก็คืนกับข้าวหลายอยู่
ได้กินข้าวเที่ยงนะ ข้าวก็หลายๆ เจียเบิด
เย้ ได้ผลเชอร์รี่แล้ว